สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
The Seed คู่หูก้องโลก ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green นะครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ รองศาสตราจารย์ดรวิจิตรบุษบามารมย์หัวหน้าหน่วยวิจัยอนาคตและนโยบายเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และภารกิจ Go Green วันนี้เราคุยกันในหัวข้อออกแบบเมืองอนาคต ความหวังทางรอดวิกฤตสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
มันต้องขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราต้องมีทางออกค่ะ
ยังไงครับ
<chuckles> ใช่
ยังไงครับมันเป็นยังไง
ในเรื่องของการผังเมืองมันเป็นเรื่องของการมองภาพรวมอะนะคะว่าเราจะพัฒนาไปทางไหนเราอยากให้ใครมาอยู่ตรงไหนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในเมืองอะค่ะ
อืม ครับ ครับ อ๋อคิดไปทีเดียวมองให้เห็นภาพใหญ่โอเวอร์วิว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจะได้จัดการได้ถูก
ใช่ค่ะคุณแซค
มันมีรายละเอียดยังไงไหมครับ
ค่ะก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะปัจจุบันน่ะเราพูดเรื่อง
ครับ
climate crisis ด้วย
อา
ก็คือว่าโลกเนี่ยมันร้อนมากขึ้นกว่าเดิมที่เราเคยคาดการไว้นะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองเรื่องผลกระทบนะคะกับ
อืม
climate crisis กับเมืองเนี่ยมันเป็นผลกระทบที่มันเป็นลูกโซ่คือต่อเนื่อง
ครับ อา
มันไม่ใช่ว่าแค่พื้นที่ที่ไม่รับผลกระทบว่าตรงนี้ท่วมนะตรงนี้แล้งนะแต่ยกตัวอย่างนะคะเช่นเรื่องของการคมนาคมขนส่งนะคะเส้นทางถนนต่างๆถ้าเกิดน้ำท่วมก็จะทำให้ระบบโลจิสติกใช่ไหมคะการขนส่งต่างๆในเมืองเนี่ยหยุดชะงักลง
ครับ ครับ อืม ใช
ซึ่งก็อาจจะส่งผลกับเรื่องเศรษฐกิจของเมืองด้วยค่ะค่ะ
่ อาครับอาจากปัญหาเดียวนะครับครับ
ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งความร้อนในเมืองก็อาจจะส่งผลเรื่องของสุขภาพของคนเมือง
อา ครับ
อย่างเช่นเราเคยได้ยินข่าวนะคะเมื่อตอนที่หน้าร้อนจัดๆมากขึ้นเนี่ย
อืม
กลุ่มคนรายได้น้อยที่อยู่ในบ้านเรือนที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเนี่ยเขาไม่สามารถนอนหลับได้ต้องหลับหลังตีสองตีสาม
ครับ อา ครับ
ก็เป็นปัญหาสุขภาพและเป็นปัญหาในเรื่องของแรงงาน
อืม
ของเมืองด้วยนะคะ
ความเครียดด้วยนะมันเกิดปัญหาสังคมอืมไม่น่าเชื่อนะครับมันมาจากอากาศอะอา
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ ใช่ค่ะก็มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดค่ะคุณแซคค่ะ
ครับ ใช่ครับอาครับ
ค่ะหรือแม้กระทั่งการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนะคะอันนี้มันจะค่อยๆมามันจะไม่เหมือนน้ำท่วมน้ำแล้งที่มันเป็นภาวะฉับพลัน
อา ครับ
นะคะก็จะทำให้ปริมาณน้ำจืดที่เรามีใช้ในการอุปโภคบริโภคเนี่ยน้อยลงเนื่องจากน้ำทะเลเนี่ยปนเปื้อนเข้าไปในน้ำจืดค่ะ
อืม อ๋อมันซึมซึมเข้ามาเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ค่ะ เราก็อาจจะต้องจ่ายเงินแพงขึ้น <chuckles> ในการใช้ชีวิตนะคะ
อืมครับ ครับอาครับ
ค่ะ ค่ะหรือพายุนะคะจะเป็นเรื่องของความถี่ของพายุที่มันอาจจะไม่แรงเป็นลูกเล็กๆที่เข้าประเทศไทยอันนี้ก็จะทำให้บ้านเรือน
อืม อืม อืม
หรือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยพังทลายลงไปได้ค่ะ
ครับอืม นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการขาดแคลนน้ำ
อย่าง ใช่ค่ะอย่างเรื่องการขาดแคลนน้ำเนี่ยคือว่าน้ำมีมากเกินไปก็ไม่ดีมีน้อยเกินไปก็ไม่ดีหรือว่าภาวะแล้งนะคะ
ครับ อา
ก็ ถ้ามันมีภาวะแล้งเนี่ยนะคะคุณภาพน้ำเนี่ยก็อาจจะแย่ลงเนื่องจากการปนเปื้อนของสารพิษเคมีเนี่ยที่อยู่ในดินเนี่ยนะคะมันก็อาจจะสูงและเข้มข้นมากขึ้นค่ะ
อืมครับ
ค่ะหรือแม้กระทั่งภัยน้ำท่วมเองในขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญของเมืองเลยก็คือว่าการจัดการขยะแล้วก็การจัดการเรื่องของน้ำเสียต่างๆนะคะอันนี้เริ่มเห็นผลกระทบแล้วว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยบางทีมันไม่ได้ผลกระทบแค่ในพื้นที่ที่ท่วมแต่บางทีมันไปท่วมที่บริเวณเก็บน้ำเสียหรือขยะทำให้สิ่งปฏิกูลเหล่านั้นมันปนเปื้อนเป็นวงกว้างมากขึ้นนะคะ
ครับ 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 อืม อืมอืมไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามใช่ไหมคะคือประเทศไทยเราเนี่ยก็มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะโดยเรามีแผนที่เรียกว่า
ครับ
NAP หรือ NAP เนี่ยนะคะคือแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแห่งชาตินะคะ
ครับ
โดยผู้รับผิดชอบหลักนี่ก็เป็นกรมน้องใหม่ก็คือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะคะเข้ามาทำภารกิจตรงนี้โดยตรงเลยว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม ครับ
นะคะเขาก็จะเข้ามาจัดการ6ภาคส่วนที่สำคัญในการพัฒนาประเทศค่ะคุณแซค
ครับอา
ก็จะมีเรื่องน้ำเรื่องเกษตรเรื่องทรัพยากรชายฝั่งทรัพยากรธรรมชาตินะคะสาธารณสุขแล้วก็ท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการตั้งถิ่นฐานในเมืองค่ะ
อืม อืมนี่คือหัวใจหลักที่เรากำลังจะคุยในวันนี้
ใช่ค่ะคุณแซคค่ะ
อา เป็นแผนปรับตัวของชาติเลยนะครับอะต่อไปครับ
ค่ะ
อันนี้เคสใช่ไหมครับเนี่ยอาจารย์กำลังจะพูดถึงเคสใช่ไหมครับยังไงครับ
ใช่ค่ะคุณแซคคือจริงๆแล้วเรื่องภาวะอากาศสุดขั้วเนี่ย ถ้าเราคุยกันสัก2ปีที่แล้วอาจจะนึกภาพไม่ออก
ครับ
คือตอนนี้เราเริ่มเห็นว่าเหตุการณ์รุนแรงเนี่ยมันกระทบเมือง
อา
ค่อนข้างมากนะคะอย่างยกตัวอย่างที่ดินถล่มที่ตำบลกะรนจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมี2สาเหตุด้วยกันที่อยากจะเน้นย้ำแน่นอนเหตุที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
climate change เนี่ยบางทีเราอาจจะห้ามยากเวลาฝนตกหนัก
ครับ
แต่เหตุที่เป็นเรื่องของการพัฒนาเมืองเราจัดการได้เพราะมันอยู่ในมือเรา
อา อืม
เช่นนะคะเหตุการณ์ดินถล่มเนี่ยก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินค่อนข้างมากในบริเวณที่เคยเป็นป่าเขาเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทางน้ำเปลี่ยนไปค่ะ
ครับ อ๋อ
อันที่2อาคารที่ไปสร้างตาม พื้นที่ลาดชันก็อาจจะเป็นอาคารไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเวลามีดินถล่มเนี่ยก็สามารถพังทลายได้ง่าย
อา โอ้นี่2ปัจจัยนะสำหรับที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงใช้ที่ดินบนเขาที่ตีนเขาก็มีคนไปอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเลยเกิดเหตุอืม
ใช่ในขณะเดียวกันนะคะระบบเตือนภัยของเราก็อาจจะยังต้องปรับปรุงนะคะแล้วเหตุการณ์พวกนี้มักจะเกิดกลางคืน
ครับ อา
แล้วก็มีกลุ่มเปราะบางอยู่อาศัยอยู่มากซึ่งเคลื่อนย้ายลำบากก็เลยทำให้ทวีคูณความรุนแรงของผลกระทบ
อา
climate change ทั้งสองพื้นที่ค่ะคุณแซค
อาส่วนของแม่สาย
ค่ะของแม่สายเองเนี่ยเนื่องจากเป็นเมืองชายแดนจริงลูกนะ <laughs> เป็นเมืองชายแดนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยจะซับซ้อนกว่านิดนึงเพราะว่าฝนตกหนักเนี่ยอยู่ฝั่งพม่านะคะ
อาครับ ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้ไปจัดการฝั่งนั้นได้
อืม
ในขณะเดียวกันปัจจัยที่อาจจะต้องได้รับการปรับปรุงก็คือเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่ล้ำทางน้ำธรรมชาติอันที่1นะคะ อันที่2ก็คือเรื่องของการกำหนดเขตแดนคือตอนนี้เขตแดนไทยกับพม่าเนี่ยกำหนดค่อนข้าง
ครับ
fix นะคะ คือไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสันฐานของธรรมชาติ แต่น้ำนี่มันเปลี่ยนเส้นทางดินหรือแผ่นดินมันมีงอกมันมีหายไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีพื้นที่ในพม่าอยู่ในไทย เพราะฉะนั้นการจัดการมันก็ซับซ้อนมากขึ้นค่ะ
ครับ อืมกำลังจะพูดถึงคือถ้าพูดโยงไปสรุปแล้วก็คือว่ามันเป็นเรื่องของปัญหาการวางผังเมืองถูกไหมครับ
ค่ะ
หรือผังมีแล้วแต่ว่าไม่ปฏิบัติตามไปกันสเปะสปะอะไร
ค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของการเอาไปใช้
อา
นะคะ คือผังเมืองเนี่ยเรามีการวางผังและคำนึงเรื่องพวกนี้อยู่บ้างแต่ว่า
ครับ
climate change เนี่ยมันเริ่มแปรปรวนเยอะขึ้น
อ๋องั้นแผนที่ออกแบบไว้มันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้
นะคะ ใช่ค่ะ คือเราพยายามคำนึงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการปรับวิธีการวางแผนและการออกแบบเมืองที่มันซับซ้อนขึ้นแบบนี้ค่ะ
อืม อืมอะภาพต่อไปครับ
ค่ะ
อา
ทีนี้จริงๆแล้วทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะก็ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องใช้ผังเมืองเนี่ยแก้ปัญหาที่มันใหญ่ๆแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะ ในบทบาทที่ผังเมืองเข้าไปจัดการได้
อืม
ก็ได้มีการจัดทำเรียกว่าธรรมนูญด้วยการผังเมือง คืออยากให้ผังเมืองนี้มองภาพรวมมากขึ้น
อืม ครับ
นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพมองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม มองเรื่องภัยพิบัติก็จะมีทั้งหมด
อืม
3 ข้อด้วยกันที่ควรคำนึงนะคะ
อืม
ซึ่งทั้ง 3 ข้อนี้สำคัญมากกับการจัดการเรื่อง climate change ในอนาคต ซึ่งมันจะมีความแปรปรวน
อืม
มีความอ่อนไหว แล้วก็เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ทำยังไงเราจะออกแบบโครงสร้างพื้นฐานให้มันใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น
อา
ในพื้นที่ที่มันเสี่ยงภัยค่ะ
อ๋อเช่นยกตัวอย่างได้ไหมครับ
เช่นถนนใช่ไหมคะที่กล่าวไปตอนต้นก็คือว่าถนนสายสำคัญน่ะมันไม่ควรถูกท่วม
อา อา
เพราะว่าผลกระทบจะเป็นต่อเนื่องเชิงเศรษฐกิจโลจิสติกหรือการเดินทางของคนที่จำเป็นต้องออกนอกเมือง
อา อืม อาจารย์ลงรายละเอียดได้ไหมแล้วแบบนี้มันจะออกแบบยังไงครับ
ก็อาจจะมันมีได้2แบบนะคะ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยไม่ยกสูงอาจจะกดต่ำลง
อา
เพื่อให้น้ำเนี่ยผ่านไปได้
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่บริบทว่าตรงไหนที่ควรจะต้องวางแผนยังไง แล้วก็
รื้อเมืองเลยเปล่าครับแบบเนี้ย
โอ้ไม่ถ้ารื้อทั้งเมืองน่าจะไม่ไหวนะคะ
อา
อาจจะต้องดูเส้นที่สำคัญจริงๆ
อา
หรือเส้นที่เคยท่วมบ่อย
อืม
ตรงนี้มันจะประหยัดงบประมาณในเรื่องของการซ่อมสร้างของภาครัฐด้วยค่ะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าอย่างงี้เรากางแผนที่แล้วก็วงเลย ตรงเนี้ยวิกฤตแล้วก็มีทางหลักผ่าน
ตรง
ดูมันตรงนี้ไปเลยแบบนั้นหรือเปล่าครับอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ ดูเป็นลักษณะนั้นก็ได้ แต่ว่าพอเป็นเส้นถนนปั๊บ เราก็ต้องดูพื้นที่รอบๆไม่ให้ท่วมด้วยนะคะไม่ใช่แค่ถนนอย่างเดียว
อาใช่ อา
เพราะมันเป็นการเข้าถึง
อา
ของคนต่างๆนานาถูกไหมคะ
อ๋อนี่คือประโยชน์ของการมองภาพใหญ่ลงไปแล้วแก้ไข
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อานี่คือ3เรื่องสำคัญนะครับที่จะนำไปสู่เมืองที่ยั่งยืนในอนาคตได้ที่รับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีอีกไหมครับอา
ค่ะ ใช่ค่ะคุณแซค ค่ะ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของถ้าเราระยะที่มันกลางหรือระยะยาวขึ้นเราก็อยากให้ผังเมืองเนี่ย
ครับ
ปรับตัวใช่ไหมคะกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้พูดง่ายๆคือเราจะไม่หนีภัยเราจะอยู่ร่วมกับภัยได้แล้วเราจะ
อืม ครับ อาใช่
ฟื้นตัวได้เร็วคล้ายๆว่าเจอแล้วเราก็ยังไปต่อได้นะคะ
อา นี่มันต้องเป็นแนวทางเพราะเราไปไหนไม่ได้อะเราต้องอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะแล้วมันเป็นทั้งโลกด้วยนะคะก็อันนี้น่าจะเป็น4หลักการที่อาจารย์คิดว่าสำคัญมากที่ควรไป
ครับ อะฮะ
ใช้ในการวางแผนวางผังเมืองและออกแบบเมืองนะคะอันที่1เนี่ยแต่ละเมืองมีภัยที่สำคัญไม่เหมือนกัน
อา
เมืองชายฝั่งอาจจะต้องพูดเรื่องน้ำทะเลหนุนด้วยนะคะเมืองที่เป็นที่ราบสูงต้องพูดเรื่องน้ำแล้งเราต้องเข้าใจก่อนว่าภัยที่เรากำลังจะจัดการคืออะไร
ครับ อา อา อาครับ
อันที่ 2ตอนนี้เรายังไม่ได้มีการประเมินความเสี่ยงว่าตรงไหนเสี่ยงบ้างอย่างที่คุณแซคว่างมองภาพรวมเลยตรงนี้นะต้องไม่ท่วมตรงนี้ท่วมได้อย่างนั้นนะคะแล้วก็ดูให้มากกว่าเรื่องกายภาพ
ครับ อา อา
อันที่3ก็เรื่องกลุ่มเปราะบางสำคัญมากนะคะส่วนใหญ่เหตุการณ์ภัยพิบัติพวกนี้กลุ่มเปราะบางจะได้รับผลกระทบก่อน
ครับ อืม
แล้วพวกนี้เป็นแรงงานสำคัญของเมือง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องดูให้คนทุกกลุ่มอยู่ได้นะคะ
อืมครับ
สุดท้ายก็เป็นออกแบบมาตรการนะคะทั้งในเชิงผังในเชิงอาคารอาคารจะต้องแข็งแรงไหมหรืออาคารยอมให้น้ำท่วมได้น้ำผ่านได้พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาไปใช้ได้จริงแล้วค่ะ
อา อา อานี่ก็คือเสมือนคัมภีร์เลยนะ4หัวข้อสำคัญทุกเมืองเอาไปเป็นโมเดลในการปรับใช้เพื่อต่อสู้นะครับงั้นวันนี้หัวข้อของเราก็คือออกแบบเมืองอนาคตความหวังทางรอดวิกฤตสภาพภูมิอากาศอาจารย์เราคุยกันทั้งหมดอาจารย์อยากจะบอกอะไรคนดูครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถ้าเราสามารถทำให้ผังเมืองเนี่ยนะคะซึ่งเป็นการกำหนดโครงสร้างภาพใหญ่ของการตั้งถิ่นฐานเนี่ยรับมือกับ climate change ได้ผลประโยชน์เนี่ยจะไม่ใช่แค่กับหน่วยงานภาครัฐนะคะคือภาคเอกชนและประชาชนเนี่ยก็จะสามารถอยู่ในเมืองแล้วก็ปรับตัวเริ่มกับวิกฤตได้ด้วยค่ะ
ครับนี่คือความสำคัญนะครับแล้วก็อย่าลืม4หัวข้อสำคัญเสมือนคัมภีร์เมื่อสักครู่ครับเราไปปรับใช้แล้วเมืองของท่านก็จะรอดปลอดภัยจากวิกฤตสภาพภูมิอากาศในระยะยาวได้ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาร่วมรายการครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่กระลำภัยอังคารที่ 10 ธันวาคม 2567 อย่างไรกับ 360 องศา Go Green ครับ